อันนี้ก็คือนะครับ ไม้ขัดครับ อันนี้ก็เราก็ได้ทำไม้ขัดหม้อข้าวมาใหม่นะครับนี่นะ รุ่นใหม่อาจจะไม่รู้ว่าไม้ขัดหม้อข้าวไม้ไผ่นะครับ ไม้ขัดยกออกนี้นะครับ ไม้นะ ก็คือไม้ขัดหม้อข้าวนะครับ อันนี้เราก็อยู่นะ ที่เดิมครับ หม่องเก่านะ ที่เดิม อันนี้เราก็ได้เนื้อวัวอีกเหมือนเดิมนะครับนะ เป็นวัวนะครับ ตอนนี้เราจะทำเมนูอะไรดีนะครับ เราก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ ว่าจะ ตอนนี้ก็ลวกไว้ก่อนนะ แซ่บๆ นะครับเนี่ย
ร้อยแรง
โอเค เอาได้การแล้วเนี่ย โอเค เอาพอก่อน นั่นมา เราก็สุดยอดนะครับเนี่ย ใส่ไปเลยครับพริกเนี่ย แดงๆ นะ พริกแดงๆ ใส่พริกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็นะครับ เราก็จะเปิดฝา นี่ของแท้นะ ของอร่อยแห่งภาคอีสานนะครับเนี่ย อันนี้ก็เอามาจากชัยภูมินะครับเนี่ย นะ นี่ไป ใส่น้ำไป ใส่น้ำไปก่อนเนาะ
ครับผม
เอาไหลบ่
เอาอีกจักจองครับ เอาลงอีก
ใส่ก่อนบ่
เอาน้ำก่อนครับ
ใส่น้ำบ่ จองเนาะ
ครับ นะ พอก่อน
เออ พอก่อนเนาะ
ครับ
วันนี้ก็ทำการปิดฝาก่อนนะครับ เดี๋ยวแมลงวันเข้านะครับ คนเลยครับ คน คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ นี่คือการทำกับข้าวของเรานะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไปจาก
ตามตอนต่อไปนะครับ นี่ดูก่อน ใกล้จะบรรลุแล้ว นี่ ได้นะครับ ก็คือชูรสนะครับ อายิโนะโมะโตะนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเพียงพอนะ พอป่ะ
พออยู่ครับ
เอาอีกป่ะ
เดี๋ยวจะใส่อีก
นะ
ใส่อีกหน่อยนึงก่อนครับ มา พอก่อนครับ
ใส่อีกครับ ชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ ชูรส ของแซ่บครับ เอ๊ะ ต่อก่อน ใส่ผักอีเลิศนะครับ นะ ใบอีเลิศนะ ผักอีเลิศนะครับ กับใบยอดมะระนะครับ ไป
ใส่โทรศัพท์ไปนำบ่
บ่ต้อง แล้วก็คนนะครับ
แล้วก็มนุษย์
แล้วก็คนเข้าไปนะครับ จุ่มๆ ไปก่อนนะครับ ไม่ต้องคนมาก จุ่มพอนะ น้ำนะครับ ดูสีสันนะครับ ดูสีสันมันเนอะ สีสันเนอะ โอ้ นี่อาหารอีสานบ้านเฮา แซ่บคือเก่านะครับ เออ เบิ่ง ทำการซิมในตอนหนึ่ง
แซ่บ ไอ้ผักใส่มันออกอีกตัว มันไปใส่ตัดกันเลยมันนะ บ่เป็นหยังดอก แซ่บคือเก่า
แซ่บครับ
ใส่ถ้วยให้
นั่นแหละครับ พอแล้ว เอาน้ำใส่ เรากินบ่เบิดดอก
โอเคครับนี่ครับนะ สุดยอดครับ อ๋อ
ดีจังสิหวานดี
มาไหมแล้วเนี่ย
พอ